สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ o-net ชั้นม.3 ปีล่าสุดที่สอบในปี 64 ของปีการศึกษา 2563 นะคะ มาดูข้อที่ 1 กันค่ะ รากที่ 3 ของรากที่ 2 ของ 64 ลบรากที่ 2 ของลบ 9 ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะคะ เวลาอ่านค่ะ อ่านจากรากข้างนอกก่อนนะคะ เหมือนเช่นตัวหน้าค่ะ รากที่ 3รากที่ 2 เราจะไม่นิยมเขียนตัวเลขหน้ารากค่ะ เราจะไม่เขียนรากที่ 2 หน้ารากนะคะ แต่ถ้ารากที่ 3 เป็นต้นไปจะเริ่มเขียน ลบด้วยรากที่ 2 ของลบ 9 ทั้งหมดค่ะ ทั้งหมดเพราะอะไร เพราะว่า9เพราะว่าลบ 9 เป็นฐานค่ะ ความหมายของมันคือลบ 9 คูณกับลบ 9 นะคะ เขียนติดกันอย่างนี้ก็คือคูณกันนะคะ อาจจะไม่ต้องเขียนเครื่องหมายคูณ หรือจะเป็นจุดอย่างนี้ก็คือหมายความว่าคูณกัน อ่ะโอเค ทีนี้เราจะมาหาคำตอบค่ะ หาก้อนแรกก้อนข้างหน้าก่อน เวลาหาค่ะ หาจากตัวข้างในไล่ไปตัวข้างนอก แต่เวลาอ่านเมื่อกี้นี้ค่ะ ครูอ่านจากตัวข้างนอกไล่เข้ามาตัวด้านใน ก็คือรากที่ 3 ของรากที่ 2 ของ 64 แต่เวลาหาค่ะ เราจะหาด้านในก่อนอ่ะโอเค มาหาก่อนค่ะ หา นะคะ รากที่ 2 ของ 64 รากที่ 2 ของตัวไหน หาตัวเลขที่ยกกำลังสองแล้วได้ตัวนั้นนะคะ ต้องมาหาตัวเลขไหนไม่รู้ยกกำลังสองแล้วได้ 64 แต่ถ้านักเรียนเร็วมันจะมองออกเลย แต่ถ้ามองไม่ออกค่ะ ให้ไล่เลยค่ะ ตัวเลขยกกำลังสอง เริ่มที่ 1 ก็ได้ แต่ 1 เนี่ยครูไม่นิยมให้เริ่มเพราะอะไร เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ว่า 1 ยกกำลังอะไรก็มีค่าเป็น 1 1 ยกกำลัง 5 ก็คือ 1 คูณกัน 5 ตัวก็ย่อมได้ 1 นะคะ เนี่ยค่ะ เพราะ1 1จะพิเศษ คือ 1 ยกกำลังอะไรมีค่าเป็น 1 1 ยกกำลัง 1 ล้าน 1 คูณกัน 1 ล้านตัวก็ได้ 1อ่ะเพราะฉะนั้นเวลาไล่อะค่ะ ครูจะพาพวกเรามาไล่ที่นะคะ มาไล่ที่ 2 ไปเลย แต่1อ่ะเป็นสิ่งที่ต้องรู้อยู่แล้วอ่ะโอเค เราก็มาไล่ค่ะ 2 ยกกำลัง 2 ก็คือ 2 คูณกัน 2 ตัว ได้ 4 2 ยก3 ยกกำลัง 2นะคะ ก็คือ 3 คูณ 3 เนี่ยได้ 9 ก็ยังไม่ถึง 64 4 กำลัง 2 4 4 เป็น 16 5 กำลัง 2 คือ 5 5 เป็น 25 6 กำลัง 2 6 6 36 7 กำลัง 2 7 7 49 ยังไม่ถึงอ่ะ8กำลัง 2 8 8 64 เอ้า เจอแล้วค่ะ ตัวที่ยกกำลัง 2 ได้ 64 คืออะไรคะเนี่ยค่ะ8กำลัง 2 ได้ 64 ดังนั้นสิ่งที่ครูต้องการคือตัวที่ยกกำลัง 2 ได้ 64 ก็คืออะไรคะ คือ 8 เพราะฉะนั้นรากที่ 2 ของ 64 คือ 8โอเคไหมคะอ่ะคือ8อ่ะทีนี้ต่อมานะคะมาทำอะไรต่อ มันยังต้องเอารากที่3มาใส่อีกนะคะเมื่อกี้เราหาตัวข้างในนะคะหาตัวข้างในแล้วได้8เพราะนั้นต้องมาหาอะไรคะ หารากที่3นะคะซึ่งเนี่ยรากที่2ของ14ได้8เอามาใส่ตรงนี้ค่ะ รากที่3ของ8คืออะไรเอ่ยนะคะยกกำลัง3ได้8ถ้ารากที่2คืออะไรเอ่ยยกกำลัง2ได้ตัวนั้นคือ64ทีนี้ค่ะอะไรเอ่ยยกกำลัง3ได้8ก็มาไล่เหมือนเดิมค่ะ มาไล่เหมือนเดิมเลยอ่ะครูลบนะไล่เหมือนกำลัง2ค่ะ ก็เริ่มไล่ที่2กำลัง3เลยค่ะก็คือ2คูณกัน3ตัว2 2เป็น4 4 2เป็น8นะคะ2กำลัง1กำลัง3ครูไม่ไล่เพราะอะไรเหมือนเดิมที่ครูพูดไม่ว่าจะเป็น1กำลัง2 1กำลัง3 1กำลังล้านก็ได้1ค่ะรู้อยู่แล้ว ได้8เจอแล้วค่ะ ตัวที่ยกกำลัง3ได้8คืออะไรคะ นะคะ คือ2จะไม่มีเลขชี้กำลังมาด้วยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตัวหน้าได้อะไรคะตัวหน้าได้2ค่ะคำตอบคือ2ได้แล้วค่ะ เขียนไว้เลยนะคะตัวหน้ามีคำตอบเป็น2แล้วลบ ทีนี้เรามาหาตัวหลังค่ะ มาหาตัวหลัง ลบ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 ครูขออนุญาตลบหมดเลยอ่ะมาหาตัวหลังค่ะทีนี้จะทำยังไง นะคะมาหาตัวหลัง ถ้าเราเข้าใจค่ะตรงนี้ค่ะ ตัวลบกับตัวบวกเนี่ยข้อพิเศษของการยกกำลังคู่คือการยกกำลัง2 4 6 8 10อะไรก็ตามเนี่ยค่ะ ลบ มาเจอลบค่ะลบลบเรียนมาแล้วค่ะม.1 เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันหรือหารกันคำตอบจะเป็นบวก มันจะได้เหมือน9คูณ9ค่ะ ก็คือได้เท่ากับ81ดังนั้นค่ะลบ9ทั้งหมดกำลัง2เนี่ยมันก็คือ9ยกกำลัง2ซึ่งได้81เหมือนกัน โอเคไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะ ทำยังไงคะเอาไปยกกำลัง2ก่อนก็ได้นะคะลบ9ทั้งหมดกำลัง2มันเหมือน9กำลัง2เพราะนั้นข้อนี้มันจะได้เป็นตัวหลังอะค่ะจะได้เป็นรากที่2ของ81พอยกกำลัง2แล้วได้81เราก็มาหาค่ะตัวไหนยกกำลัง2ได้81เอ้าก็ตัวนี้ไงตัวเดิมของมันก็คืออะไรคะ คือ9ค่ะ ดังนั้นวงเล็บหลังคือ9 2ลบ7ได้เท่าไหร่คะ ลบดีๆนะอย่าลบผิดนะ มีเงินอยู่2บาทใช้เกินตัวค่ะใช้ไป9บาทติดหนี้อยู่เท่าไหร่คะ ติดหนี้อยู่ เท่าไหร่คะลบ7ค่ะติดหนี้อยู่7บาทก็คือลบ7เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ7นะคะทีนี้ค่ะข้อสอบค่ะครูเอามาจากสทศ.ซึ่งเป็นสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติที่เป็นคนจัดการทดสอบและออกข้อสอบให้เรามาสอบนะคะซึ่งพวกเราหาค้นได้ใน Google ได้เลยจะมีเฉลยด้วยค่ะถ้าทำมาแล้วนะคะไม่มั่นใจพวกเราไปดูเฉลยได้นะคะเช่นข้อ1ค่ะเราตอบข้อ1ถูกไหมมาดูค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เลื่อนอย่างรวดเร็ว เนี่ยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ กาข้อ 1 ค่ะ เห็นไหม นี่ กาข้อ 1 นะคะ